ถ้าเทียบเคียง สถานการณ์ในเอเชียใต้ก็ได้จะเห็นภาพชัดนะครับ ประเทศไทยพ้นจากปัญหาพื้นฐานไปแล้วก็คือหมายว่าเด็กขาดสารอาหารเอ่ย เด็กถูกใช้แรงงานเยี่ยงทาสเอ่ย เด็กที่จะมาล่อนเล่ขอทานหรืออดอยากเนี่ยหรือไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ยประเทศไทยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พ้นภาวะนี้ไปพอสมควร จะมีเพียงประเทศรอบข้างเรา เช่นลาวเขมรพม่า มังกรเทศ อินเดีย แม้ทั้งจีนในบางพื้นที่เนี่ยก็ยังประสบปัญหาแบบนี้อยู่ นะครับอันนี้เป็นภาพที่เห็นเพียงแต่ประเทศไทยเนี่ย ปัญหาเด็กมันเปลี่ยน จากไอ้ปัญหาที่ว่าเนี่ยที่เราพ้นไปแล้วเนี่ยมาสู่ปัญหาในเชิงพฤติกรรม ก็คือเด็กก็มา เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดพฤติกรรมเสพยาพฤติกรรมมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยจึงนำมาสู่การท้องแท้งทิ้งใช่ไหมครับแล้วก็พฤติกรรมในการทำร้ายทั้งตัวเองและทำร้ายคนอื่นก็คือยกพวกตีกัน เราเปลี่ยนจากปัญหาพื้นฐานมาสู่ปัญหาพฤติกรรม แต่นี่คือภาพของคนไทยที่เปลี่ยนไปแต่พอประเทศไทยมีความก้าวหน้าเจริญมากขึ้นเนี่ย เนื่องจากเราเป็นแผ่นดินทอง หมายถึงว่าจับตรงไหนเราก็หาอยู่หากินได้แล้วก็สามารถที่จะผลิตสิ่งของได้เนี่ย ในความเป็นแผ่นดินทองก็เป็นแรงดึงดูดเหมือนกันที่ทำให้ประเทศอื่นที่เขายังประสบปัญหาพื้นฐานอย่างที่ว่าเนี่ยทะลักเข้ามาในบ้านเรา ใช่ไหมครับฉะนั้นเจว่าปัญหาที่เราเคยหมดไปเนี่ย ก็จะมาเกิดขึ้นในเด็กต่างประเทศที่มาอยู่ในบ้านเราเช่นถูกนำมาขอทานติดตามพ่อแม่มาเป็นแรงงานพวกนี้ก็ต้องพลัดที่พลัดทางมาอยู่บ้านเราแล้วก็ขาดสวัสดิภาพอันนี้ไป แทนที่ก็จะได้เติบโตในบ้านเมืองเขาเนี่ยเขาก็ไม่มีโอกาสก็มาเติบโตในบ้านเมืองไทยนะครับทีนี้ถามว่าบ้านเมืองไทยทำอะไรกับ เด็กต่างประเทศเหล่านี้ นะครับสิ่งที่เราทำแล้วทั่วโลกยกนิ้วให้เราเลยว่าเราค่อนข้างทำได้ดี ก็คือ 2-3 เรื่อง เรื่องที่หนึ่งที่เราทำได้ดีก็คือว่าเด็กทุกคนเมื่อเท้าแตะในแผ่นดินไทยเนี่ยมีโอกาสได้เรียนหนังสือทุกคนเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นพม่าเป็นลาวเป็นยวนเป็นเขมรเป็นอะไรคุณได้เรียนหนังสือทุกคน นะครับอันที่สองเนี่ยการดูแลเมื่อยามคุณเจ็บไข้ได้ป่วย แน่นอนล่ะแม้ว่าสิทธิโดยเด็ดขาดยังไม่ได้เนี่ยแต่ว่าโดยมนุษยธรรมเนี่ย เราก็ดูแลเขา เพราะเรื่องสาธารณสุขเนี่ยเป็นเรื่องที่มีผลกระทบต่อคนไทยด้วยถ้าเราดูแลเขาไม่ดีเนี่ยโรคบางโรคก็จะแพร่ระบาดไปถึงคนไทย ฉะนั้นการดูแลสาธารณสุขเขาเราก็ดูแลได้พอสมควรนี่คือ2เรื่องนะครับเรื่องที่3ที่เราให้แล้วตามกฎหมายคือว่าเด็กทุกคนที่เกิดในประเทศไทย จะได้รับการจดแจ้งการเกิดโรงพยาบาลต้องออกให้เลยว่ามาเกิดในเมืองไทยที่ไหนที่ไหนต้องจดให้หมด อย่างน้อยก็รู้ว่าเขาเกิดในประเทศไทยแม้ไม่ใช่คนไทยก็เกิดในประเทศไทยนั้น3เรื่องเนี้ย เราให้เขาค่อนข้างดีนะครับทีนี้ ส่วนเด็กที่ต่ำกว่าระบบการศึกษาเนี่ยก็เป็นเรื่องเด็กวัยก่อนเรียนตรงนี้ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นที่เรามาที่นี่ ก็คือขณะนี้เนี่ยเรายังมีงานพื้นฐานที่ต้องใช้แรงงานเยอะมากเช่นแรงงานประมง แรงงานแกะไอ้พวกอาหารทะเลที่คนไทยไม่ทำแล้วแรงงานก่อสร้างอย่างเงี้ย อันนี้เราต้องใช้แรงงานต่างประเทศเข้ามาเยอะพวกนี้เขาก็นำลูกหลานเขาเข้ามาด้วย และหน้าที่คือเราต้องดูแลลูกหลานเขาด้วยล่ะ ถ้าดูแลลูกหลานเขาได้ดีเท่าไหร่เนี่ยเขาจะเติบโตขึ้นมาอย่างมีคนที่มีคุณภาพ การเป็นคนที่มีคุณภาพเนี่ยก็จะช่วยประเทศเราในทางอ้อมด้วย นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องดูแลเขา และนี่ก็เป็นโมเดลหนึ่ง ความจริงแต่เดิมศูนย์เด็กในแหล่งก่อสร้างเราเปิดมานานแล้วแต่เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นเด็กไทยเสีย90%แต่พอประเทศไทยเปลี่ยนมากๆเนี่ยเด็กไทยจะเหลือน้อยมาก ก็จะเหลือเพียงเด็กต่างประเทศที่เข้ามาแทนเราก็ยังดูแลอยู่เพราะเราถือว่าเด็กทุกคนที่อยู่ในพื้นแผ่นดินไทยเนี่ย ก็ต้องดูแลเขาเพราะเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องเติบโตขึ้นมาเป็นคนโดยสมบูรณ์ เราจึงต้องดูแลเด็กเหล่านี้และถ้าดูแลเด็กเหล่านี้ได้มากเท่าไหร่เนี่ย ก็เท่ากับเราช่วยดูแลเด็กไทยมากขึ้นเท่านั้นเพราะเด็กนี้เติบโตขึ้นเป็นคนดีเด็กไทยก็ปลอดภัยแล้วก็อยู่เขาได้ด้วยนะครับ ของการแก้ไขกฎหมาย แต่เดิมกฎหมายเกี่ยวกับแรงงานที่จดทะเบียนในเมืองไทยเนี่ยเขาให้จดเฉพาะบุคคลที่เข้ามาเป็นแรงงานเท่านั้น ก็ตัวเลขประมาณสัก 200,000 กว่านี่คือแรงงานที่จดทะเบียนถูกต้อง แต่เมื่อ2 ปีที่แล้วเราเปลี่ยนมิติใหม่ว่าต่อไปนี้ ให้แรงงานนำลูกหลานเข้ามาได้ด้วย
อืม
ฉะนั้นนี่ก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้ แรงงานก็พาลูกหลานเข้ามาซึ่งก็ถูกนะเขาต้องดูแลลูกหลานเขาเนี่ยนั้นตัวเลขแรงงานเพิ่มขึ้น จากจดทะเบียนเนี่ยจาก3 เป็น 700,000 คน แต่ละปริมาณว่า โดยหลักการของสถิติเนี่ยมักจะมีคนจดทะเบียนน้อยกว่าความเป็นจริงเสมอ ใช่ไหมฉะนั้นถ้าเราตีซะว่า 50% เป็นจดอีก 50 ไม่จดเนี่ยก็จะมีมาล้านกว่าคนที่อยู่ในประเทศไทยซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ต่ำมากนะประมาณล้าน2 ล้านคนล้าน2 ล้านคนจะเป็นเด็ก ที่เข้ามานี่ไม่ต่ำกว่า 500,000 1 ใน 4ตัวเลขจะเป็นอย่างนั้น นั่นขณะนี้เราจะมีเด็กที่ติดตามพ่อแม่เข้ามาทั้งถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมายประมาณ 500,000 คน ก็ถือเยอะมาก นะครับ
เด็กกลุ่มที่นอกเหนือจากที่เราทำกิจกรรมแล้วก็ตั้งศูนย์ให้เขาอะค่ะคือยังมีอีกจำนวนมากน้อยแค่ไหนที่เรายังเข้าไม่ถึง
ครับ โอ้เยอะมากแรงก่อสร้าง ทั้งหมด เอาในกรุงเทพมหานครเนี่ย มีงานก่อสร้างเนี่ยไม่ต่ำกว่า1,000 จุด1,000 จุดใน1,000 จุดเนี่ยมีบ้านพักคนงานไม่ต่ำกว่า500 จุด
อืม
แต่ละจุดมีเด็กไม่ต่ำกว่า100 คน
อืม
เอาว่า500คูณ100ก็ 50,000 ละ
อืม
ตัวเลขง่ายๆก็มีลูกคนงานประมาณ 50,000 คน
อืม
เราดูแลได้เพียง 0.0001% เท่านั้น ใช่ไหมแต่นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเราไม่สามารถจะดูแลได้หมดหรอกแต่ว่าเป็นแค่ตัวอย่างให้เห็นว่า ยังมีเด็กจำนวนมากเขาลำบากนะถ้ารัฐจะถือเป็นนโยบายดูแลเขาบ้างเนี่ยก็น่าจะเป็นคุณูปการอานิสงส์ได้ เราทำเพื่อจุดประเด็นให้เห็นว่าควรจะมี ศูนย์เด็กแบบนี้เกิดขึ้นและน่าจะเป็นนโยบายของกรุงเทพมหานคร เพราะกรุงเทพมหานครก็มีสำนักงานสวัสดิการสังคมที่ต้องดูแลพวกนี้นะครับ
ถ้าไม่ทำอะคะ
ถ้าไม่ทำเด็กเขาก็โตตามยถากรรมไง แล้วปัญหาคือว่ามันจะมีปัญหาเรื่องงานทะเบียน ใช่ไหมเกิดพ่อไปทางแม่ไปทางเด็กก็เคว้งในไทย เขาอาจจะกลายเป็นเด็กไร้สัญชาติ แล้วเราต้องมาสืบเสาะกันภายหลังว่าใช่คนไทยไม่คนยุ่งมากเลยนะถ้าดูแลแต่ต้นทำให้เป็นระบบทั้งหมด จดแจ้งทำทะเบียนถ่ายรูปไว้เสียก็ยังตามตัวกันอยู่แล้วก็รู้ว่าหลักฐานเป็นอย่างไรเมื่อโตขึ้นเขาจะรู้ว่าเขาเคยเป็นคนพม่านะเขาอยากจะกลับบ้านเขาเขาเคยเป็นคนเสียมเรียบอยากกลับบ้านเขาเขาจะได้กลับบ้านเขา
อืม
ไม่มีใครไม่อยากกลับบ้านตัวเองหรอก ใช่ไหมครับพอเขารู้รากเหง้าเขาเขาอยากจะกลับ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งในการป้องกันปัญหาระยะยาวได้นะครับ
อย่างงานที่ของมูลนิธิทำอะค่ะอาจารย์ในส่วนหนึ่งของเรานี่จะเป็น ในแง่มุมไหน คือเชิงรุกหรือว่าเชิง
คือความจริงปกติถ้าเราเทียบเคียงกับงานโรงเรียนก็ได้ โรงเรียนจะตั้งอยู่กับที่ พอถึงวัยเรียนทุกคนก็จะจูงลูกตัวเองไปสมัครเข้าโรงเรียน
อืม
ใช่ไหมครับแต่เนี่ยเราลุกมาอยู่ในไซต์งานเลย
อืม
เรามาเปิดศูนย์ในไซต์งานก่อสร้างคือเราทำงานเชิงรุกเข้ามาอยู่เข้าในนี่ ใช่ไหมครับเราก็ดูแลเขาได้ดูแลทั้งเขาดูแลทั้งลูกหลานเขา
อืม
ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราใช้มาตรการเชิงรุกและรุกแบบลึกด้วยก็คือครูพักในนี้ด้วย
อืม
ครูนอนประจำในนี้
อืม
ใช่ไหมการนอนประจำนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะแต่เขาก็นอนได้สัมพันธ์กับพ่อแม่ได้รู้จักกันมีอะไรเดือดร้อนช่วยกันได้ทันทีอันนี้ก็เป็นวิธีทำงานเชิงรุกที่ลุกอย่างถึงลูกถึงคน
อืม
นะครับ โอเค